มาที่ดราม่าครอบครัวของครูชลธี ธารทองกันบ้างนี่คือศิลปินแห่งชาติที่เราเคยนำเสนอข่าวนี้มานะว่าล่าสุดเนี่ยครูเขาเหมือนกลับสู่บ้านที่แท้จริงแล้ว
ครับ ใช่นะครับ
มาเจอครูปุ้มมาเจอครอบครัวที่กาญจนบุรี
ใช่หลังจากที่คบกันมายาวนานกว่า สามสิบ ปีครับ และก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ว่าทั้งคู่เนี่ยแยกไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าครูชลธีเนี่ยนะครับไปอยู่กับสาวคนสนิทนะฮะที่จังหวัดลพบุรีครับ แต่แล้วครับท้ายที่สุดครับ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาครูชลธีครับได้กลับสู่อ้อมกอดของครูปุ้มนะฮะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับด้วยสภาพร่างกายแบบสะบักสะบอมครับและจิตใจที่บอบช้ำจริงๆซ้ำร้ายครับนี่ฮะกลับมาปุ๊บก็ต้องเข้าโรงพยาบาลทันทีครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวนานกว่า สิบ วัน เพราะว่ามีอาการแพ้แบบรุนแรงจนผิวหนังเนี่ยติดเชื้อครับ
อืม ใช่คือเรียกได้ว่าเนี่ยคือที่มาของคำว่าสะบักสะบอมจริงๆเนาะเพราะว่าทั้งร่างกายและจิตใจจริงๆแต่ทีนี้คุณผู้ชมหลายคนที่สงสัยพวกเราก็สงสัยมาก
อืม ฮะ ครับ
แล้วก็มีคำถามในใจว่าเอ้าแล้วสี่ปีอะที่ครูหายไปอะเดินจากครูปุ้มไปตอนนั้นฟ้องร้องมีความเดือดร้อนอะไรกันเยอะแยะมากมายสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับครูปุ้มจนเราสงสารครูปุ้มเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นอ่านข่าวพวกเราสงสารเลยเนาะคิวเนาะแล้วในวันที่ครูชลธีกลับมาแบบนี้อะไรคือเหตุผลที่ครูปุ้มยอมให้อภัยครูชลธีไปฟังค่ะ
จริง
ผมบอกผมขอโทษขอโทษที่คิดผิดไม่จะผิดธรรมดาผิดมากเลย
พอเจอครูปุ้มเป็นไงคะ
ดีเพราะว่า เขาให้แต่สิ่งดีๆผม
ที่เจอหน้าวันแรกตกใจนะแล้วก็ครูมาด้วยน้ำตาคลอก็เหมือนหนีอะไรมาสักอย่างตกใจอ่ะคือเหมือนเหมือนตัวเองก็ช็อกเหมือนกันนะเฮ้ยเรามีวันนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
คำแรกเลย พูดอะไรกับพ่อ
ก็บอกว่าพ่อกลับบ้านนะอยู่บ้านเราไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ไม่ต้องลำบากอีกแล้วเดี๋ยวปุ้มกับลูกจะดูแลพ่อเอง
มีน้ำตาไหม
ก็มีค่ะมีมีมีน้ำตาใหม่ๆก็ยังเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็ยังไม่วางใจหลายๆเรื่องแต่ว่าณตอนนี้พี่วางใจละอะไรเกิดกับครูคิดว่าครูคงไม่ถอยหลังคิดว่าครูต้อง move on แล้วก็เดินหน้าพี่คิดว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วในอดีตที่พี่เจอกับครูอะไรมันเยอะนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปแล้วก็คงไปแล้ว move on ไปแล้วแต่ตอนนี้พี่ต้องกลับมาดูครูพี่เชื่อว่าไม่มีคนไหนที่เข้าใจครูได้เท่าพี่ปุ้มเดี๋ยวหลังจากนี้ที่เมื่ออะไรจะเกิดอะไรเกิดขึ้นมาสี่ปีเราค่อยเคลียร์กันเนาะเอาสุขภาพก่อนเอาสุขภาพก่อน
อืม
โห
น่ารักมากเลยครับเอาสุข่ภาพก่อน
ใช
อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยเคลียร์กัน
นับถือหัวใจครูปุ้มเนาะให้อภัย
จริงครับ แล้วก็อย่างที่บอกต้องให้อภัยครับ มุมนี้เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัน หรือว่าจะเป็นคู่รัก มันต้องมีการกระทบกระทั่งกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วการให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีการเปิดเผยเรื่องราวว่าสี่ปีที่หายไปหรือสี่ปีที่ผ่านไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของครูชลธี
นะฮะ ครับ
เพราะอย่างที่บอกกลับมาแผลติดเชื้อ
อืม
มีความบอบช้ำทางใจ แล้วก็คือจริงๆแล้วไปด้วยแบบโอ้มีทรัพย์สินนะคุณอ่ะพูดง่ายๆกลับมาอ่ะร่อยหรอหน่อย
เออเออเออ อ้าวไม่พออดีตสาวคนสนิท
เออ
หายตัวไปไหน
ใช่
นะฮะทั้งหมดนี้ต้องติดตามมันต่อนะครับเพราะว่าครูปุ้มแล้วก็ครูชลธีนะครับขอเวลาเตรียมความพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมหลักฐาน
โห
ใครทำอะไรไว้ครูชลธีเนี่ยนะครับเมื่อหลักฐานพร้อมจะออกมาเปิดเผยให้กับทุกท่านได้ทราบและจะเปิดเผยกับวันบันเทิงเป็นที่แรกด้วยครับ
โอ้โห รอนำเสนอคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมก็รอติดตามกันด้วยนะคะ
ครับ